อะไรอีกพานุ
มานี่มานี่มานี่
อะไรอีก
มีของจะโชว์
ไหน
นี่รองเท้า คู่นี้ห้าพันบาท
อืม
แต่กดไม่ได้ เลยซื้อ resale มาพิมพ์
เท่าไหร่
ห้าหมื่นแน่
ขึ้นไปเท่าไหร่
ไม่ขายอ่ะใส่
เอาพานุมันแพงไป
ยังไง ของมันต้องมี
มันแพงเพราะอะไร
ฮะ
มันแพงเพราะอะไร
limited มันคือ Travis Scott X อะไรวะ Nike X Farmers Design มั้งใช่สามแบรนด์รวมกัน ของมันต้องมีครับพิมพ์
พานุมันแพงไป
หอม
พานุ ซื้อได้ไง
ต้องใส่แล้วพวกเนี้ย
ไม่ทำไมไม่กดให้ได้เองอะ
กดไม่ได้ไม่มีเคยมีบุญเลยคือแบบกดยังไงกดไม่ได้อะคือหลายครั้งแล้วหลายรุ่นแล้วไม่เคยกดได้รองเท้าอะ
รีวิวเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
สองทุ่มแล้วไปนอนนอกบ้านได้แล้วปะ
ฝนมันตก
ฝนตกก็ต้องนอน
มูหลานจะให้ป๋าไปเลยมูหลานมูหลานมูหลาน
พาหนูไปออกไปออกไป
มูหลาน
ออกไป <laughs> โม